นี่อีกมาหนึ่ง
ใหญ่แฮง
อืม เห็ดก้อใหญ่เลยน้อง
อืม อืม
อืม จ้ะ
ก็ใหญ่จ้า อืมเป็นหมู่อยู่เด้ไอ้ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับน้องหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกันกับบาวินกับน้องหนึ่งนะครับในเสาร์ที่อะไรหนึ่ง
ในเสาร์ของวันที่ยี่สิบหกเนาะจ้าตรงกับวันอาทิตย์จ้าเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า
มื้ออื่นก็เป็นมือลอยกระทงแล้วนะครับลอยกระทงปีนี้ก็ตรงกับวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนั่นหนึ่ง
จ้า
วันนี้มาพิกัดคุ้มนนทองคือเก่าน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
อยู่ในเขตบ้านหนองแปนหมู่สามตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ก็เขามาหาเห็ดที่เก่าหลังจากว่านเห็ดลังแหล่เนาะ
จ้า
หรือว่าเห็ดหน้าแหล้วันนี้ก็เข้ามาเห็ดหน้าแหล้ก่อนครับไปไปลุ้นกันเบิ่งครับ
ไปจ้า
เข้ามองเข้าไม้หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ พอแล้ววันน้องหนึ่ง
พอแล้วจ้า อืม
อืมมันเห็นดอกงามเห็นปุ่นนะ
นี่พอดีเลยมื้อนี้ ลุ้นเบิ่งว่ามื้อนี้สิเป็นกกเป็นกอคือเมื่อวานบ่น้อยวินเนาะ
อืม มาวันนี้ห้อยมุนเนาะน้องหนึ่ง
อืม <laughs> นี่ก็ เริ่มมีบานมีแตกแห้งแล้วน้อยวินเนาะ
หลังจากปล่อยคลิปไปเมื่อวานตะเวนเนาะพี่น้องก็เข้ามาตอนบ่ายเนาะน้องหนึ่ง
อืม จ้า
บ่ว่ากันครับมาก็ให้มานทุกคนเนาะ
จ้า
เหลือคือเก่าแล้วเนาะน้องหนึ่ง
อืม จ้า
อ๋อ กันเหลือก็สิแนวนี้แล้วเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้างามอยู่เนาะ
อืม ตูมตุ้มจิมิก็มีครับมันนี้ดอกบานแน่ก็มี
จ้า
ทางพีอีกน้องหนึ่ง
จ้า อืม สองจูมจ้ะ อืมเป็นหมู่อยู่เด้ไอ้วิน มันแต่สิบ่เหลือเป็นหมู่จ้ะ
มันนี้เริ่มดูตาใหญ่ๆเลยครับก่อน
จ้ะ
ตัวนี้เป็นดินล้วนปนทรายนะน้องหนึ่ง
แม่นจะขาสียาวเนาะ
แม่น
พุ่นน่ะ
ก็เฮ็ดเพิ่นออกดีครับเพราะว่า
เพิ่นยังมีความชุ่มชื้นหลายเนาะ
แม่นครับ เมื่อวานเอาเมื่อก็แกงสู่พี่น้องอยู่คุมนั่นกินเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
แซ่บขนาดถามเพิ่นครับแกงกินหลายๆคนแซ่บเนาะน้องหนึ่งคันมีหลาย
จ้า
ถ้ามีน้อยก็แกงกินผู้เดียวครับเพราะว่าของแซ่บ
งามบ่จ้า
มันนี่ก็คักคือกันอยู่เด้อ
อืม สวยงามจ้ะสวยงาม
พี่เดือนหนึ่ง
นี่เด้ไอ้วิน
ได้ละ
นี่ดิงามเลย อืม พี่วิน
นี่ก็เป็นดินภูเขาไฟกันแน่นอนหนึ่ง
จ้า
เพราะว่าลาวาดันขึ้นมาก็จะเป็น เป็นหินอยู่พื้นครับ ไปพุ่นบนหนึ่ง
จ้า อืม โอ้ยมีที่ละพี่น้องขาเพิ่น ยาวแฮงเด้อจ้ะ ขาวคือเก่าจ้ะมื้อนี้
มอง มองโพดเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวหนึ่งหนึ่งดอกหนึ่งเมียนอยู่มัน
เฮ้ยไอ้วิน เฮ็ดเอา เฮ็ดซะมื้อนี้ พี่ พี่ไอ้วินดอกนึงเนี่ย นี่
สองตัวหนึ่งหนึ่งเอาไป
ใช่โอ้
ไม่เอา ครับ ไปเทละกลุ่มเทละกอ
ไปเธอละกลุ่มก่อนบ่ไอ้วิน ดึงบ่ออกเลยวิน
อากาศวันนี้ก็อยู่ประมาณยี่สิบองศาหน่อยหนึ่ง
จ้า
อากาศค่อนข้างสบายครับเย็นสบาย
อืม พี่วิน
ใช่
ดีเฮ็ดได้ไหนวิ เดี๋ยวน้องโนมาให้เบิ่ง แต่ว่าค่อนข้าง แห้งแล้วก็ดอกหน่อยแน่เนาะ
แม่นเจอรสชาติดีครับแข็งเนาะ
จ้ะ
ลักษณะการเกิดเพิ่น
อืม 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 โกงอ่ะอุ้ย ขึ้นเป็นแผงเลย ขึ้นนะ อืมเดี๋ยววินดอกนึง สองคนตัน อืม
น้องมาหลายกลุ่มแล้วเด้อมื้อนี้แฮงหลายกว่ามื้อวานเด้อบาด
อืม
ยุ่มอยู่ห่มเดียวนี่เนาะ
เกิดหุ้มเดียวหน่อยวินเนาะ
เพิ่นฮู้คือกันละเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางใหม่นำอยู่
จ้า อืม
นี่
อืม ดีจ้า อืม
อืม หนึ่งผ่านโตดีเด้นี่ก็ได้ ส่วนมากหมองสิเหลือก็หมองหกๆแนวนี่แหล้วน้องนึงเนาะ ครับแต่นำ ต้นก่อน้อยนะครับ
เดินไปเรื่อยๆจังไปทางใหม่เนาะ
ขาวๆอวบๆอยู่เนาะ
จ้า
ตูมใหญ่ใส่มาทาน
อืม อืม นี่งามจ้ะ ที่ดินเห็ดออกหลอกอยู่ อืม อืมอืม อุ้ย อืม
ตัวนี้คล้ายๆสีชมพูเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
แต่ว่าหน้าแหล่ใหญ่แม่นบ่
แม่น มีอีกแล้ววิน
บ่น้องหนึ่ง
จ้าสีม่วง
อีกน้องหนึ่ง
จ้า สปอร์กันในนี่เนาะวินเนาะ
วานได้หามื้อนี้เป็นไงเนาะเต็มตาใหญ่หาหยอนมาเนาะน้องหนึ่ง
บ่ทันคืนอยู่
ลุ้นไปนำกันเรื่อยๆนะครับหาไปแนวนี้แหละ หาใจเย็นๆครับเห็ดชนิดนี้ก็หายากคือกันเนาะน้องหนึ่ง ลุ้นไปเรื่อยๆก็เห็นเรื่อยๆอยู่เนาะ
จ้า ตัวนี้ มุนเลย คุณนะคะเพิ่นดู
อย่างนี้
จ้า
พูดดีบ่
จ้ะ
นะครับเนี่ยไปเห็นแต่ตัวโน้อยู่ ดีดีแฮง
อุ้ย ก็ยังเหลือดอกงามๆอยู่ด้วยล่ะเนาะ
มาอีกแล้วเดือนหนึ่ง
จ้า
หาเร็วๆ
ที่เป็นไปก็มี ผู้มาก็มี
ตัวนี้บ่น้องหนึ่ง
จ้า
เครื่องเลยว่าน้องหนึ่งตาใหญ่เฮา
แม่น ดี
ไก่แล้วนะไก่สิเครื่องนะครับ
จ้า
เรื่องนี้ก็พอดีนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
อีก
อืม เปิดไปตองขึ้นแล้วมาปีนเพลเลียนอยู่ ตัวนี้สามมันได้ใหญ่เห็น พี่ อื
ตัวนี้
มสวยๆเลย
ข้างหน่วยบักก้อน้ำนะครับ
นี่วินดอกหนึง
ตัวนี้
ดู
ย้ายไปเลยบ้าน
ก็ยังยายเป็นหมู่เป็นพวกอยู่จ้า โอ้ยพุ่น พุ่นนี่พุ่น
ย้ายไปเลยบนหนึ่ง
จ้า
นะเก็บเลยหนึ่ง เอาไกลๆนะ
อืม อือขาบกขึ้น เอาฝีเฮ็ดบกตัวนี้
ดึงแห้งก็หลุดมาจากหัวเลยนะน้องหนึ่งลังเกีย
แม่นจ้ะ
ถ้าดินแน่น
เห็ดแดงหนาจ้ะ ตัวนี้ก้อนใหญ่จ้ะ
อีกหนึ่ง
จ้า
ทางนี้เห็ดอย่างหนึ่ง
เห็ดก้อนใหญ่จ้ะ
ตัวใหญ่หรือว่าก่อแดงเนาะ
จ้ะ เป็นเห็ดแดงหนาจ้ะ
แดงนะนะซ้ำก็ออกนำกันเนาะ
จ้ะ
ออกโดนขนาดครับ คืองามที่ตรงนี้
แดงหนาเนาะ
เฮ็ดยังหนึ่งหนึ่งนะ
ก่อใหญ่จ้ะ
แตกลายงาเลยครับ
อืม
เรียงเลยบ่หนึ่งหนึ่ง
เรียงเลยจ้ะมึงที่ไหลวิ่งนั่งมึงสิ นี่
ไอ้นี่
นี่พูน อืม
เอาไปแกงจะเฮ็ดหน้าแหลน้ำออกใส่กันหวานอำล้อมเลยเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้เฮ็ดหยังหนึ่งหนึ่ง
เห็ดถ่านนี่วินนะ
นะครับเบิ่งลักษณะ ขาเป็นสิโคนกลางดำๆเนาะ
จ้ะ
กีบสีใหญ่บ่มียางเลยครับ
นี่แดงหนาจ้ะ อืม
ตัวนี้แดงหนาหนาซ้ำบ่
จ้ะ
ตัวนี้ก็แดงหนาบ่น้องหนึ่ง
จ้า แดงหนาจ้ะ ตัวนี้โป่ใหญ่จ้า ตัวนี้เลยจ้ะ เห็ดแดงหนา หน้าแดงจ้า ตัวนี้เห็ดแดงหนาจ้า
ตัวนี้
โอ้ตัวนี้คือแตกแน่เลย
ดูนี่นะลีดน้ำออกเบิดเลยแต่ความหวาน
ตีนเห็ดกอใหญ่จ้า กอใหญ่กอใหญ่บุ้ย
บางหันดอกมูลตัวนี้ดอกแดงเนาะ
จ้าพนมองนี้อยู่ซุ่มนะ
นี่นี่อีกบ่หนึ่ง
สองดอก ปุ่น เอาไป
ออกจากโฮมเฮ็ดนาแลเทิงๆข้ามเตียนครับลงมา ข้ามเตียนเนาะหนึ่งหนึ่งบาน
จ้า
มาแต่เก็บเห็ดกอไปแล้วครับบางหันนี้เนาะ อีก
จ้ะ โอ้ยดอกนี่ ขายังหรือคือจิโพดแท้วิน
แม่นบ่น้องหนึ่งแนมไป
อุ้ย ก็เท่านั้นเลยวินโอ้ยคือเกิดแบบ สมบุกสมบันแท้ ใช่ไหม เกิดด้วยความยากลำบากโอ้ยหล่นเลย ดอกนี้ก็ขาด
เชื่อ
ขาดเครือ อืมโอ้ อืมตัวใหญ่ก็ยังอยู่จ้า อืม ก็ใหญ่ จุ่มเห็ดก่อใหญ่จ้ะ จุ่มเห็ดก่อใหญ่จ้ะ
นี่ดอกใหญ่เป็น
ก่อใหญ่เนาะ ใหญ่อีหลีได้อวินพุ่นน่ะ
แต่ว่าขาอยากน้อยเนาะ
จ้ะ
อืม
เคียงคูเลยเนาะวินเนาะ
แต่หุ่มได้คนบ่เขาก่อนก็จะเป็นแนวนี้แล้วเนาะน้อง
แม่นจ้ะ
เหลืออีกหลายดอกอยู่ได้เนาะ
สิพอได้เล่มเนาะ
แม่น นี่แหละนะครับก็สิเลี้ยงขึ้นไปแนวนี้แหละ
เรียงเลยจ้ะ เลี้ยงก็ยังอีกแค่นี้
ว่าเรื่องรสชาติเพิ่นนี้ก็คนสิหาดีนี่ แน่นก็เฮ็ดแดงหนาแดงหน่อยเนาะน้องหนึ่ง
แกงแสบแกงหวานเนาะ
แม่น ถึงดอกใหญ่ดอกงามนํครับ อืม เห็ดก้อใหญ่เลยน้อง
อืม ตัวใหญ่จ้า
เกิดว่าเป็นเห็ดหน้าแหลคือกันครับ
เป็นมือเป็น
ก่อนลอยกระทงมือหนึ่งฮอดลอยกระทงนี่ก็สิย่างอยู่เลยนี่เนาะน้องหนึ่ง
ย่างหนึ่งหนึ่งว่ะเห็ดนี่พอได้เล่มอยู่
มื้ออื่นก็ลอยกระทงนะครับ
พุ่น พี่ไอ้วินแนม
ได้แล้วน้องหนึ่ง
ของแท้พี่ อืมของแท้ต้องรุ่นนี้
ได้ราคาน้องหนึ่ง
โอ
จีบมาเจิงนี้เลยวะ
้ โหเดี๋ยวพี่แนม ใหญ่แฮ
เป็นได้ดอกหนึ่งน้องหนึ่งนั่น
จ้า สวยงามเลย
มีอีกบ่น้องหนึ่ง
โอ้ยใหญ่แฮ
อืม สมบูรณ์แบบเพอร์เฟกต์ แม่นบ่น้องหนึ่ง
นี่ค่ะแม่น
เมื่อวานบ่ได้ บ่ได้เข้าโฮมเฮ็ดก่อเลยนะเมื่อวาน
จ้า
เข้าเฮ็ดแรงแหล่หม่องเดียวครับมื้อนี้เข้าสองชนิด
คือหลีดีแท้น้อ อืมบาด
เฮ็ดก่อนี่ก็ออกหลายขนาดนั้นน้อง
จ้า เห็ดหน้าแหล่จ้า
เกิดนำกันเลยครับ
เอาไอ้วิน <laughs> พี่ ดอกหันฝ่าวกูมู
หน้าแหล่แล้วก็
ก็ใหญ่จ้า นี่หน้าแหล่
หน้าแหล่ก็แดงแข่งกันออกเลยครับมื้อนี้ ยังหนึ่งหนึ่งทางนี้
เห็ดก่อใหญ่จ้า อืมแค่ละขาเลย
นี่แหล้วนะครับสภาพมองเห็ดกอเห็ดนาแลออกน้ำกันนี่นะครับ ใบใหม่แห้งกระโลนเต็มแล้วนะครับนี่ พุ่น เห็ดเกิดกับค่อนข้างหายากเนี่ยนะครับพุ่นนะครับงาสะแบงก็ เหลือแต่กลางแล้วนะครับนานี้นะครับ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงพอดีนะครับพูดหนึ่งหนึ่ง ถ่ายอยู่ทางนอกพุ่นนะครับน้ำรถพุ่นฝากพกสะแบงไปนี่ครับไปเบิ่งผลงานน้องหนึ่งกันเลยครับ นี่นะครับน้องหนึ่งนางถ่ายดิ เป็นจึงได้น้องหนึ่งมื้อนี้
มันนานขนาดเลยจ้ะ
นะครับ เบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้ครับ กระตาใหญ่ๆนี่เป็นเห็ดหยังแน่น้องหนึ่งมื้อนี้
เห็ดหน้าแหล้เห็ดกอเห็ดแดงหนาเนาะ
นี่ครับนี่ครับส่วนมากก็สิเป็นหน้าแหลกับกอใหญ่นี่แหละเนาะ
จ้าเอาละจ้าพี่น้องสำหรับคลิปวันนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินก็พาพี่น้องเขาไปนำหาเห็ดหน้าแหล้เนาะจ้าพี่น้องก็ได้มาเนี่ยอยู่จ้าเพราะว่าเมื่อคืนมันก็ไต่เนาะจ้าเนาะก็ได้มาผูกมันเห็ดกอนี่หลายเติบเลยจ้าก็ได้เต็มตาใหญ่เนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปวันนี้ถ้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปเฮ็ดอยู่หาเห็ดอยู่ไม้ใดเนาะจ้าเฮ็ดหยังสิออกแน่สิยังแน่เนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่ามื้อนี้นะครับในวันอาทิตย์ที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ มื้อนี้ก็มานคือเก่านะครับเต็มตาใหญ่มากอกเลยนะครับผม เป็นเห็ดหน้าแหลกับเห็ดก่อแดงเห็ดแดงหนานะครับเห็ดดินนะครับเห็ดเผิงบ่เห็นพ่อดอกนะครับมื้อนี้ ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณนะครับทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณทุกการกดติดตามครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการนะครับผมผิดพลาดประการใดตอบสาวบ่ทันใจก็ขออภัยไว้นำนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้นะครับขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านนะครับ ที่เขามารับชมคลิป จงประสบสมหวังแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมากมีได้บารมียิ่งๆขึ้นไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันมื้อใหม่ครับผม